อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ก็วันนี้บางก็จะมาตอบคอมเมนต์นะหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับคอมเมนต์ที่ได้ถามเข้ามาว่าเราควรกรีดยางพารานะความลึกต้องกรีดประมาณไหนถึงน้ำยางจะออกดีนะเดี๋ยววันนี้บางก็จะมาทำคลิปให้ดู ยางพาราเราควรกรีดลึกประมาณไหนนะถึงจะถ้าจะทำให้น้ำยางออกดีไหลดี เดี๋ยวบางจะมาให้ดูความลึกอของต้นยาง คืออย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าต้นยางมันจะมีเปลือก สามชั้นนะของต้นยางแต่ละต้น ดูสังเกตที่บางฉีด ที่บางดึงขี้เส้นออกมา น้ำยางที่พุ่งออกมานะ ลักษณะแบบนี้ เราสังเกตได้ว่า อันนี้จะเป็นน้ำยางชั้นนอก คือน้ำยางอยู่ชั้นเปลือกทรายนะถ้าเรากรีดถึง ตรงนี้ ก็น้ำยางก็จะไหลไม่ไม่เท่าเทียมนะน้ำยางจะไหลไม่ดีแล้วเราดูเรามาดูสังเกตเรามาสังเกตดูจุดนี้ อันนี้คือน้ำยางที่อยู่ ใกล้ชิดกับ เนื้อเยื่อเจริญนะอันนี้จะเป็นตาของ ของน้ำยางหรือพูดง่ายๆคือท่อของน้ำยางมันจะอยู่ตรงนี้การกรีดของเราเราควรกรีดให้ลึกประมาณนั้น นะสังเกตไหม ถ้าเรากรีดถึง น้ำยางจะพุ่งออกมาแบบนี้นะถ้าเรากรีดลึก ให้ถึง ตรงที่ ชั้น เปลือกชั้นของท่อน้ำยางนะเรากรีดก็ จะได้ ออกดี แล้วแต่ถ้าเราลึกลึกลงกว่านั้นอีก มันก็จะถึงแก่นไม้นะ หรือว่าจะถึง เนื้อไม้ นะเดี๋ยวบางจะกรีดให้ให้ ให้ไม่เลยเปลือกทรายนะสังเกตดู ถ้าเรากรีดบางอ่าตื้นนะ ยังไม่เลยเปลือกทรายนะเปลือกทรายมันจะเป็นเปลือกที่แข็ง มันจะเป็น อ่ามันจะมี ท่อน้ำยางชั้นนอกนิดเดียวนะใช่ไหมการหยดมันก็จะหยดไม่ อ่าไม่ดีนะดูครับนะอ่าสังเกตดูการไหลของน้ำยางนะ นะของน้ำลายของน้ำยางมันก็จะออกน้อย แต่ทีนี้ถ้าเรากรีดอีกทีนึงอันนี้มันจะกรีดให้ถึง ชั้นของของ อ่าท่อของน้ำยาง นะแล้วก็ น้ำยางก็จะออกมาอีกลักษณะหนึ่ง เห็นไหม แตกต่างกับกับเมื่อกี้เห็นไหม การออกของน้ำยางจะออกมาพุ่งเร็วอันนี้บางสาธิตกับต้นเล็กนะเล็กนิดเดียว เพื่อจะให้เข้าใจว่า กรีดลึกประมาณไหนถึงจะออกน้ำยาง เดี๋ยวตรงนี้บางขอ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้บางด้วยใครเข้ามาชมแล้ว เพราะฉะนั้นการกรีดยางใครๆก็กรีดได้ครับแต่ การที่เราจะศึกษา หาข้อมูล เกี่ยวกับต้นยางจะให้กรีดและได้ผลผลิต นะเพราะว่าทุกคน ที่กรีดยางนะต้องการผลผลิตที่ดี ต้องการน้ำยางที่ ออกดี เพราะว่า เราจะไม่เสียเวลานะต่อการกรีดยาง แต่ละวันนะเราจะไม่เสียเวลา เพราะเวลาถ้าเรากรีด ไม่ถึงเนื้อยางเจริญนะเรากรีดตื้นไม่เลยเปลือกทราย มันก็จะทำให้เรา หนึ่งก็คือเราจะเสียเปลือกยางไปเปล่าๆนะ มันไม่ได้ผลผลิตอะไรนะ แล้วก็สองเราก็จะเสียแรงไปฟรีๆแต่ละวัน แต่เราต้องเรียนรู้อีกอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ หน้ายางนะต้นยาง มันจะไม่เหมือนกันทุกต้นนะ ต้นยางมันไม่เหมือนกันทุกต้นนะบางต้นก็ ท่อน้ำยางอาจจะอยู่ตื้นนะบางต้นก็ท่อน้ำยางจะอยู่ ลึกนะอันนี้เราต้องศึกษาอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปัญหาแบบนี้ที่เจอบ่อยก็ส่วนมากก็จะเป็นมือใหม่ นะแต่ถ้าคนที่ กรีดนานนานแล้วกรีดยางนานแล้ว เป็นคนที่มีฝีมือ เขาก็จะรู้ดีว่า น้ำยางมันจะอยู่ตรงไหนของต้นยาง บางไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะ เมื่อเมื่อไม่นานมานี้ นะกรีดได้ ห้าวันนะแต่น้ำยางยังไม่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 มีเลยในในถ้วย นะอ่าแกก็ยอมรับว่ากรีด อ่าไม่เลย เปลือกทราย ถ้าเรากรีดไม่เลยเปลือกทรายนะ มันก็จะทำให้เราเหนื่อยไปฟรีๆ นะแต่ละวัน นะการกรีดยางเราต้องได้ผลผลิตที่ ที่พอใจนะของเราแต่ละวัน ที่เห็นหน้ายาวๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะบายังไม่ได้ตัดบางก็อยากจะตัดอันนี้ก็อยากจะตัดเป็นสองเพราะว่า คนเก่าเขาเปิดยาวยาวเกิน คือการกรีดยางนะเราต้องศึกษา การกระตุกมันก็มี มีผลนะ การมีดการกระตุกการลากมีดมันก็จะมีผล ทุกขั้นตอนนะของของการกรีดยาง มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะถึงจะทำให้การกรีดของเราน้ำยางจะออกดี มีดต้องมีความคม ปัจจัยหลักๆเลยมีดมีความคมมีด เดือยต้องมนนะ มีดเดือยต้องมน แล้วก็เดือยถ้ายิงถ้าทำได้ก็ให้มันสั้น มันก็จะทำให้ กรีด ท่อของน้ำยางมันจะได้เปิดออกมาแบบเต็มที่ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างแต่ที่ที่สำคัญ ที่สำคัญเลยเราต้องกรีดให้เลยเปลือกทราย นะอ่านี่คือวิธีกรีดแล้วจะทำให้ ยางพารากรีดแล้วนะควรกรีดลึกประมาณไหนควรลึกแค่ไหน ถึงจะให้น้ำยางออกดี นะอ่า แต่ทีนี้ก็ ถ้ายังไม่มั่นใจ กับคลิปที่บางทำแล้วก็วันได้ลงคลิปไป ก็ ฝาก เอฟ ซี ก็ไปดู ช่องอื่นๆบ้างนะว่า คนที่กรีดยางแบบมือโปรนะคนที่มีฝีมือแล้วเขาจะกรีดยางยังไงนะวิธีไหน แต่บางมั่นใจว่านะ ทุกคนที่เป็นมือโปรนะที่ในการกรีดยาง เขาก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่า เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะว่า ขนาดขนาดไหนนะเรากรีดให้ได้ ให้ชิด วิธีสังเกตก็คือเรากรีดถ้าชิดเนื้อเยื่อเจริญจริง นะเปลือกจะออกมาเป็นสี ขาวน้ำตาลนิดนึง นะถ้าเรากรีดลึกประมาณนี้ หน้ายางของเราก็จะออกมาสวยแล้วหน้ายางของเราจะไม่เกิด โรคโรคเน่านะของต้นยาง ยางแปลงนี้บ้างก็ได้เปิดกรีดมาใหม่นะไม่กี่วันเอง เห็นไหมถ้าเรากรีด เรารู้วิธีนะเราเข้าใจกับต้นยางเรากรีดเราก็จะได้ ผลผลิตที่ดีน้ำยางจะไหลดี นะเราดูสังเกตรอยแผลที่บางกรีดออกมา อ่ามันก็จะเลยเนื้อเยื่อเนื้อเยื่ออ่าเขาจะเลยเปลือกทรายหมดเลยแล้วก็จะถึงเนื้อเยื่อเจริญ นะถามว่าเนื้อเยื่อเจริญนะมัน เกี่ยวอะไรกับท่อน้ำยางนะมันก็สำคัญเพราะว่าเนื้อเยื่อเจริญกับท่อน้ำน้ำยางของชั้นในมันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียง เอาง่ายๆก็คือมันเป็นคู่กันนะคู่กันเลยถ้าเรากรีดไม่ถึงเนื้อเยื่อเจริญแสดงว่าเรากรีดยังไม่ถึงท่อของน้ำยางประมาณนั้น ส่วนมากก็จะเป็นมือใหม่ที่ ยังไม่เข้าใจ เรื่องของ ท่อของน้ำยาง บางก็เข้าใจนะแรกๆที่บางกรีดยางบางก็กรีดมั่วซั่วนั่นแหละ นะกรีดไม่ถึง กรีดแล้วไม่ถึงเนื้อเยื่อเจริญกรีดแล้วถ้า ถ้าถึงก็จะบาดก็ลึกลงไป นะถ้าเรากรีดลึกทุกวันบาดทุกวันนะมันก็จะทำให้ ผลกระทบกับต้นยางเหมือนกันนะ อนาคตนะน้ำยางจะไม่ออก อ่ามันก็มีหลายปัจจัยนะ ถ้าเรากรีดบาดทุกวัน นะไม่มีรอยที่กรีดแล้วดู สวยเลยนะบาดทุกครั้งที่กรีด มันก็จะทำให้ต้นยางของเรา เสื่อมสภาพนะ ในอนาคตต่อไป โอเคก็ ประมาณนี้ นะฝากด้วยใครเข้ามาชมเข้ามาดู อย่าลืมที่จะกดติดตามกดถูกใจนะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บางได้ทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้บางขอตัวขอตัวลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ